ตรงนั้นน่ะ
เดินหน้า
เดี๋ยวไปตัดเอาก็ได้
ไม่ไม่แม่ถ่ายให้น้องเป็นเอวไปเลยแม่
ฮะ
เอวบางมาก
ไม่ไม่ต้องขนาดนั้น
โอ้แม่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 อัน
คืออันนั้นโรคจิตแล้วค่ะ
ไม่คืออะไรอ่ะนี่ไง
เอาไม่เอาเอาแค่เอาแค่
พุ่งขนาดนั้น
โอเค อยากให้เห็น
แล้วถามว่านางพุ่งจริงไหมนางพุ่งจริงๆนะจ๊ะ
น้องบอกอันนั้นโรคจิตแล้ว
โอเคนะ ไม่กลัวเออโอเค
น่ะดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ชุดนี้นางบางมากนางบางมาก
หอมคือแบบ
ไม่ไม่กินเถอะ
ก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่กินปะ
ควรจะเริ่มแล้วไง
ทำไมอ่ะ
โอ้โหด้วยท่า
อ้าวไม่ทำไมค่ะ
ไม่แต่ชุดนี้ใส่แล้วบะแบบตัวบาง
ไม่อยู่บนเวทีนางบางมาก
ใช่
เปล่าเปล่าเปล่า
ทำเสียงใช่ไหม
กำลังจะซื้อนาฬิกาไง
อ๋อเมื่อวานเห็นตุนลงรูปอยู่ว่าคุณนายเอาเอาสองอันสองเรือน
ก็สองเรือนพันแปดเองก็ซื้อสิ
พันแปด
พันแปด ยู เอส
ยู เอส ลืมบอกลืมบอกสกุลเงินใช่ไหม
เออพันแปดเหรอ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าพี่เชากับม่ายังชมเลยว่าผอมใช่ป่ะ
ใช่ แต่ไม่กล้าจะ tie-in ออกรายการอะหรือจริงก็ทายได้ว่าไหนๆก็จะ
ไม่เป็นไรเลย
ไหนๆก็จะแบบ ไหนๆก็
เออ เสียใจอ่ะ